สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Project Hospital Technique คลิปนี้ผมจะพูดถึง mod ที่น่าสนใจ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจว่าตัวผมเล่นเนี่ยมี mod อะไรบ้าง ผมอาจจะบอกไม่หมดทุก mod นะครับ เพราะว่าบาง mod นี่ผมได้ยกเลิกไปแล้ว แต่หลักๆคือมีอยู่ไม่กี่ mod แล้วก็มี mod อื่นๆที่น่าสนใจที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมลองเอามาเล่นดูนะครับ เหมือนเคยครับ ผมจะยึดตาม Steam Workshop เท่านั้นนะ สำหรับคุณผู้ชมที่เล่น เกมผ่าน Steam ซื้อเกมผ่าน Steam เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูรายละเอียด ของ mod ต่างๆกันเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Steam แล้วนะครับ ก็คือ มาที่เกม Project Hospital นี่แหละ แล้วก็ วิธีการลง mod นะครับ ให้เรามาที่ Workshop กดเข้าไปเลยนะครับ ใน Workshop ก็จะมี mod ต่างๆ อีกมากมายเลยสำหรับหลายๆคนที่อยากจะได้ mod ไปเล่นนะ แล้วก็มาถึงหน้านี้แล้วผมขอแนะนำนะครับ มาที่สมัครสมาชิกมากที่สุด อันนี้เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือล้วนแต่เป็นเวิร์กช็อปที่ได้รับความนิยม ระดับ 5 ดาวขึ้นไปเลยนะ ถ้าเรามาหน้านี้เราจะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยล้วนแต่ ได้รับความนิยมอย่างมาก แล้วพวกนี้คือส่วนใหญ่คือเป็น mod ทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมจะ ขยายเพิ่มให้เยอะกว่าเดิมแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราได้ขยายเพิ่มเติมจนเยอะเลยนะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้นะว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจ ก็ไล่ทีละอันเลยนะครับ บอกก่อนว่า ทุกอันบางอันเป็น mod ที่ เหมือนกับ DLC ตัวใหม่ไปเลยนะ สำหรับท่านที่สนใจก็มากด สมัครสมาชิกได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย บาง mod เพียงแค่เรากดสมัครสมาชิก เราก็สามารถเอา mod นั้นไปใช้ในเกมได้เลย แต่บางอันคือสมัครสมาชิกแล้ว เราต้องมาดาวน์โหลดเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้น หลักๆเลย เข้ามาดูรายละเอียดได้เดี๋ยวผมพาไล่ดูก่อนนะ แล้วก็ ที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ นะครับ คูณ 10 บริษัทประกันเห็นไหมนี่ก็คูณ 6 บริษัทประกัน ส่วนใหญ่คือ หลักๆแล้วเราสนใจตัวไหนสามารถกดเข้ามาดูได้นะ แล้วก็ที่ผมลงอยู่ตอนนี้ ส่วนใหญ่แล้วผมกดสมัครสมาชิก ผมก็สามารถนำไปใช้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ เร่ง การเรียนรู้นะครับ สามารถเรียนรู้ได้ไวขึ้นเห็นไหมคูณ 10 การเรียนรู้ ทักษะจะบวกได้ไวขึ้น เวลาเราส่งไปเรียน ตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง mod นะครับ เพียงแค่คุณกดสมัครสมาชิกเท่านั้นเอง ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการแล้วก็กดยกเลิกการสมัครสมาชิก มันก็ถูกนำออกจากเครื่อง เรียบร้อยเลย อันนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถกด เพื่อ รับสิทธิ์ในการสมัครสมาชิกก็สามารถเอา mod ไปใช้ได้ แล้วก็ยังมี mod อื่นๆที่เขาแนะนำพ่วงเข้ามานะครับสำหรับเจ้านี้ ไม่ว่าจะเป็น บวก 10 บริษัทประกัน อันนี้ก็อีกหนึ่ง mod ที่ อยู่ในเจ้าเดียวกันนะครับ ที่เขาแนะนำ ก็ลองกดเข้าไปดู รวมทั้งคูณ 2 ใช่ไหม ส่วนตัวนี้ก็คือคูณ 2 Money ใช่ไหม ก็ถ้าเรากดสมัครสมาชิก ก็จะได้ คูณ 200% นะครับ จากค่ารักษาพยาบาลคนไข้นะ ถ้าใครที่อยากจะโกงเงิน มันก็มีเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ เยอะขึ้นไปเรื่อยๆแหละ คูณ 2 คูณ 3 แล้วแต่เลย คูณ 3 ก็ เป็น 300% เห็นไหมครับ ที่จะได้รับเงินจาก คนไข้ จะสังเกตเห็นว่าผมกดสมัครสมาชิกไปมันก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ บางมอดผมกดสมัครสมาชิกไปแล้วนะ แต่ด้วยตอนแรกผมว่าจะยกเลิก แต่ผมลืมไปว่ามันเป็นการดาวน์โหลดมอด มาฝังไว้ในเครื่องแล้วไง แล้วก็ผมแปลเป็นภาษาไทยเป็นบางส่วน แล้วก็ไปยกเลิกไป ก็อาจจะไม่เห็นที่ติ๊กถูก อยู่ด้านล่างนะครับ และอีกหนึ่งมอดที่ผมลง ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมสนใจ อาจจะมอดนี้หรือเปล่านะ ที่มีคำถามถามผมมา หรือว่ามอดไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็มอดเนี้ยเป็นอีกหนึ่งมอดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ จะ บวก 4 เราสามารถเลือกคุณสมบัติพิเศษ 4 อย่างเห็นไหมครับ เพียงแค่จ่ายเงินเพียงแค่10,000 เหรียญใช่ไหม 10,000 เหรียญ ในการจ้างพนักงานมาเนี่ย 10,000 เหรียญเราไม่จำเป็นต้องเลือก ทักษะในด้านแย่เราสามารถเลือกทักษะในด้านดีเลย ทั้งหมด 4 อย่าง โดยถ้าเกิดเราไม่ลงหัวข้อนี้ไม่ลงหมอดตัวนี้ ก็คือเราจ่าย 10,000 เหรียญเนี่ย เราจะเลือกข้อดีได้เพียงแค่2ข้อ ใช่ไหมแล้วก็ข้อเสียอีก1ข้อ แต่ถ้าเราลงหมอดตัวนี้กดสมัครสมาชิกเราสามารถ เลือกข้อดีได้ทั้งหมด4อย่างเลย ส่วนข้อเสียไม่จำเป็นต้องเลือกเห็นไหมครับ แต่ถ้าท่านใดที่สนใจมากกว่านั้น <laughs> ขอแนะนำเป็น mod ตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นค่อนข้างซุปเปอร์โกงเลยแหละ สำหรับ mod ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าคือ 10 หัวข้อเลยนะ ในคุณสมบัติด้านดีคือเต็ม max เลย 10 อย่าง สามารถเลือกได้เต็มที่แต่บางสายอาชีพเนี่ย ไม่ใช่สิ บางแผนกเขาไม่มีถึง 10 ก็เลือกจนเต็มนั่นแหละ แล้วก็ต้องเลือกข้อเสียมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้เห็นไหม10 อย่างเลือกได้สามารถทำงานได้ทั้งกะกลางวันกลางคืนเลย เลือกทุกอย่างคือคุณสมบัติเต็มเปี่ยมทุกสิ่งทุกอย่างในด้านดี สำหรับคนที่ชื่นชอบนะ ชื่นชอบแบบโกงแบบ ไม่มี limit แต่ความสนุกของเกมก็จะลดลงนะครับ แต่ก็เป็นการศึกษา ระบบเกมอีกแบบนึงนะ ก็ลองดูอยู่ที่คุณชื่นชอบหรือเปล่าแค่นั้นเอง อย่างที่ผมบอกว่าอย่าใช้ตัวโกงหรือว่า mod ที่ ให้คุณสมบัติเยอะจนเกินไป มันจะทำให้สูญเสียอรรถรสแล้วก็ ความขลังของเกมเนาะเกมมันต้องมีในด้านทั้งดีบ้างเสียบ้างเพื่อที่จะ ให้ท้าทายความยุ่งยากขึ้นมาบ้าง โอเคนะครับ อันนี้แล้วแต่สไตล์เลย มายังมีอีกหลายหัวข้อนะครับ อีกหลายอย่างอีกหลาย mod ที่น่าสนใจ ลองมาไล่ดูได้ แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมจะแนะนำ ตัวแรกๆนี่แหละ อันแรกๆเนี่ย พวกนี้ จะเหมือนกับว่าเราลง DLC ใหม่เลยนะ เหมือนกับว่าลง DLC ของเกม เพิ่มเข้ามาจากที่ตัวเกมมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อ DLC เสริมเข้ามา อย่างตัวนี้นะครับ ขอแนะนำว่าตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแผนกที่เปิดเข้ามาเลย สำหรับ mod ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเราเปิด แผนกขึ้นมาอีกหนึ่งแผนกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดสมัครสมาชิกไป เพราะว่ามันเป็นภาควิชาสูตินรีเวชเนาะ แล้วก็ สูตินารีเวชศาสตร์ เป็นอีกหนึ่ง mod ที่น่าสนใจนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเปิดแผนกสูตินารีเวชนะ มันจะเป็นภาควิชาใหม่ที่ทำงานได้เต็มรูปแบบพร้อมการ วินิจฉัย 66 รายการรวมถึงการ รายการทางคลินิกเนี่ย 56 รายการเลยนะ รายละเอียดของเขาที่เขาแจ้งมา และการบาดเจ็บอีก 10 รายการ ถ้าเกิดใช้ mod ตัวนี้เนี่ยเขาแนะนำให้มี หน่วยอัลตราซาวด์เพราะอัลตราซาวด์เรามีอยู่แล้วแหละ ก็คือในตัวเกมมีให้อยู่แล้ว แต่เราควรที่จะเปิดแผนก ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีแผนกอัลตราซาวด์เนี่ยเราก็ใช้แผนกอัลตราซาวด์เพื่อค้นหาการวินิจฉัยโรค เพราะว่าสูตินารีเวชเนี่ยอาจจะต้องมีการอัลตราซาวด์ดูว่ามีเด็กในครรภ์ไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าท่านที่สนใจลองกด สมัครสมาชิกแล้วก็ใช้ mod ตัวนี้ได้เลยนะ แล้วก็แนะนำให้มีห้อง ICU ด้วยนะครับ เพื่อรักษาภาวะ แทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ mod นี้ช่วยให้สามารถเพิ่มแผนกใหม่สำหรับผู้หญิงได้นะครับ ซึ่งจะเพิ่มองค์ประกอบต่างๆมากมาย เช่นการวินิจฉัยใหม่ อาการ การตรวจร่างกาย หรือการรักษารวมถึงองค์ประกอบเสริม และ mod อีกหนึ่ง mod ที่ผมลงนะครับ ก็ขอแนะนำ mod ตัวนี้เลยสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เลือก mod ตัวนี้ไป มันจะเพิ่มความสมจริงนะครับ ให้กับเกมมากยิ่งขึ้น คือคุณหมอมาตรวจที่เตียงคนไข้ได้ จะสังเกตเห็นว่าเกมที่ผมเล่นอยู่ คุณหมอจะคอยมาตรวจคนไข้ที่เตียง โดยที่ไม่จำเป็นนะครับ ว่า พยาบาลจะต้องนำคนไข้มาหาคุณหมอที่ห้องตรวจเท่านั้น ถ้าเราเลือก mod ตัวนี้ก็คือจะเพิ่มความสมจริงเหมือนในโรงพยาบาลเลยครับ คนไข้ที่นอนอยู่ที่เตียง คุณหมอก็จะ มาคอยตรวจคนไข้ที่เตียง ดูอาการ รักษาอาการคนไข้ที่เตียงถึงที่เตียงเลย โดยที่ไม่ต้อง ให้คุณพยาบาลมารับคนไข้แล้วก็เข็นไปตรวจในห้องตรวจ เพราะฉะนั้น mod นี้เป็นอีกหนึ่ง mod ที่น่าสนใจนะ ผมขอแนะนำเลย แต่เราก็จะนี่แหละครับ เพิ่มความยุ่งยากคือเพิ่มหมอแผนก ไว้สำหรับตรวจดูแลคนไข้ต่างหาก แต่ก็มันก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเสีย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แยกคุณหมอที่คอยตรวจคนไข้ที่นอนรักษาภายในโรงพยาบาล ปัญหาก็จะเกิดขึ้นคือทั้งคนไข้ ที่นอนในโรงพยาบาลกับคนไข้ที่เข้ามาตรวจโรคเนี่ย คือต้องมารอคุณหมอท่านเดียว มันก็จะทำให้เสียเวลาเพิ่มขึ้นเนาะ โอเค mod นี้เป็นอีกหนึ่ง mod ที่น่าสนใจนะ กดสมัครสมาชิก แล้วก็ดาวน์โหลด ไปเล่นกันได้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจ mod ต่างๆนะครับ มากดเลือกดูรายละเอียดได้นะอ่านรายละเอียดดูแล้วก็ ขอบอกก่อนนะครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุก mod นะ ถ้าเกิดว่าเราสนใจเลือกทีละ mod แล้วก็ไปลองเล่นดู แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกไม่โอเคเราก็ค่อยมา กด ยกเลิกไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดไปทั้งหมดเลย บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบ mod ตัวนี้ mod ตัวนี้ต้องเก็บไว้ แต่อีก mod หนึ่งคือลงไป เรากดลงไปซะเยอะแล้วเรามาจำไม่ได้ว่าสรุป mod ตัวไหนบ้างที่เราลง มันจะทำให้เรารู้สึกว่าอยากยกเลิกเป็นบาง mod ไปเดี๋ยวก็จำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลือกได้ครับกดถูกใจไป เพราะว่าบาง mod ก็เหมือนกับว่าเราเปิดแผนกขึ้นมา1แผนก ผมอาจจะไม่ได้แนะนำทั้งหมดนะครับว่ามันมี mod ที่น่าสนใจเยอะแยะเลย มาลองศึกษามาลองกดสมัครดูได้ อีกหนึ่ง mod ที่น่าสนใจนะครับ นี่ก็เหมือนกับว่าเราเปิดอีกหนึ่งแผนกขึ้นมาได้เลยนะสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ mod ตัวนี้รองรับ DLC ทั้งหมดเลยนะ ไม่มีการขัดแย้งกันแน่นอนนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปได้ เป็น mod ภาควิชาศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ก็คือศัลยกรรมนั่นแหละ ศัลยกรรมพลาสติกเนาะ สำหรับ mod ตัวนี้ผมก็เคยลองเอาไปเล่นดูนะ ผมไม่แน่ใจว่า ข้อเด่นของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมจำไม่ได้เพราะว่าด้วยเคยลงไปนานแล้วแหละ ก็คือท่านที่สนใจไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมเสริมสวยนะครับ แล้วก็ศัลยกรรมเพิ่มเติม แม้แต่การไม่แน่ใจนะ ด้วยเคยลงมาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวก เพิ่มเติมอย่างอวัยวะ ประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ พวกแขนขาเทียม แล้วก็พวกเสริมหน้าอก ตกแต่งสุขความสวยงาม ใบหน้าอะไรพวกนี้ก็คือศัลยกรรมนั่นแหละ ก็คือตกแต่งความสวยงาม ลองไล่ดูรายละเอียดดูได้อ่านดูได้นะครับ อาจจะแนะนำได้ไม่หมด ลองดูครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน แนะนำเลยนะครับ ยังมีอีกหลากหลาย mod นะครับ ก็ลองศึกษาแล้วก็ ลองมาอ่านรายละเอียดใน Steam Workshop ดู แล้วก็ ชื่นชอบ mod ไหนก็เอา mod นั้นไปใช้แหละ ผมแนะนำได้ไม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่มชั้น หรือว่าแผนกต่างๆ เพิ่มเข้ามาก็ลองดูทั้งอุปกรณ์ของตกแต่ง mod ต่างๆ มีมากมายทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ในเมื่อเราได้ mod มาแล้ว กดถูกใจ mod แล้วก็บาง mod ดาวน์โหลดมาอย่างนี้ของผมก็จะมี mod ที่ทั้งกดถูกใจแล้วก็กดดาวน์โหลดรายละเอียดเพิ่มเข้ามา ก็จะเห็นว่ามี mod ที่ผมได้เพิ่มเข้ามานอกเหนือจากการกดถูกใจเนี่ยดาวน์โหลดเข้ามาแล้วเราก็สามารถมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะลองเปลี่ยนแปลงดูก็ลองดูได้นะครับ เพราะว่าดาวน์โหลดมามันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมอยากจะให้เป็นภาษาไทย ก็เพียงแค่ยึดจากภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ Copy ภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูสัก mod ละกันอย่าง mod ตัวนี้นะครับ ก็คือ mod ที่วิตกกังวลคิดว่าตัวเองเป็นโรคร้ายแรงหรือว่า กลัวตัวเองเป็นโรคนั่นแหละ ก็คือ mod ตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่า เวลาเราดาวน์โหลดมาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีพวกไอคอนที่จะขึ้นอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น อาการพบสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย หรือว่าการรักษาต่างๆ มันก็จะอยู่ในไอคอนพวกนี้แหละ แล้วก็กินมาก ปล่อยออกตามธรรมชาติ เมาค้างอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นไอคอนพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด รายละเอียดส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ ของผมตัวเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไปแล้วจะเห็นว่าตรงท้ายเนี่ย ผมจะใส่คำว่า th เห็นไหมครับ th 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 เนี่ย มีทั้งหมด 4 ตัวนะที่เราสามารถแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ อันนี้ ผมแนะนำว่า Copy ออกไปก่อนค่อยเอามาใส่ไว้ในเครื่อง เพื่อที่ว่าเวลาเราแก้ไขเราจะได้ รู้ว่าเราแก้ไขตัวไหนไป แก้ไขเสร็จแล้วค่อย Copy ทั้งหมดเอามาวางไว้ใน ไฟล์ที่อยู่ภายในเครื่องนะครับ แล้วเวลาแก้ไขมันจะไม่มีคำว่า th เป็นไฟล์พวกนี้หรอก ผมแก้ไขจากการที่ใช้ตัวที่เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็อันนี้แหละ en เนี่ยใช้ en ทั้งหมด 4 ตัวเนี่ย copy 4 ตัวนี้ไป แล้วก็เอาไปแก้ไขข้อมูล ก่อนที่จะเอามาวางไว้ในนี้ เพื่อให้มีตรงท้ายเป็น th ใช่ไหมก็คือภาษาไทยของเรานั่นแหละ ผมจะไม่แก้ไขให้ดูแล้วก็ไม่เปิดให้ดูนะ แต่ผมจะให้ดูเป็นบางตัวแล้วกัน เอาเป็นตัวที่อยากจะแนะนำ เดี๋ยวเราเข้าไปในไฟล์ตัวนี้นะครับ mod ภาษาไทยที่เราได้มาใช่ไหมเราดาวน์โหลด mod ภาษาไทยจากคราวที่แล้วมา เราเข้ามาดูในเครื่อง ในไฟล์ของมัน ตัวที่เป็น th เนี่ย ผมแนะนำผมจะเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ เป็นไฟล์ที่เปลี่ยนชื่อ หลายๆท่านอาจจะเห็นว่าทำไมของผมเล่นเนี่ย มีชื่อภาษาไทยที่ผมตั้งเองได้ ตัวนี้เลยนะครับ สามารถกดเข้าไป เพื่อเปลี่ยนแปลง การที่จะเปลี่ยนแปลงภาษาได้เนี่ย เราต้องมี โปรแกรมในการแก้ไขโค้ด ไม่ว่าจะเป็น Notepad++ หรือว่าจะเป็นภาษา C ภาษา Java ภาษา Visual C Studio Code พวกนี้เราสามารถเอามาแก้ไขภาษาพวกนี้ได้นะ แก้ไขโค้ด ก่อนอื่นเราก็ต้องพอมีข้อมูลแล้วก็รู้นิดนึงว่า โค้ด ต้องแก้ไขอะไรยังไง ก็หลักๆเนี่ยจาก mod ภาษาไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถเอาตัวนี้แหละที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเข้าไปแก้ไขได้เลย อ่ะผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่าตัวที่เราสามารถแก้ไขได้ เราดูจากที่เป็นโค้ดภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ของภาษาอังกฤษของเขาก็จะ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะขึ้นว่า en ใช่ไหม อันนี้คือ en อ่ะตรงนี้เราจะเห็นว่า en แล้วก็ ต่อมาตรงโค้ดตัวนี้จะใช้คำว่า English ใช่ไหม แล้วก็ที่เหลือคือเวลาเราจะแก้ไขชื่อพวกนี้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ย เราก็ จากที่มันเป็นภาษาอังกฤษชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้ เราไม่ต้องไปแก้ทั้งหมดนะครับ เรามาแก้ตรงที่คำว่า text นี่แหละก็คือ ข้อความที่จะปรากฏภายในเกม เราสามารถทำการแก้ไขให้เป็นภาษาไทยได้เลยนะ อ่ะมาดูจากที่ mod ที่เรา ได้มานะครับ mod ที่เราได้มา มาดูกัน ตรงนี้ เราก็เปลี่ยนจากถ้าเราแก้ไขจากภาษาอังกฤษ en แล้วก็เปลี่ยนมันเป็น th ใช่ไหมมันก็คือไทย อันต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า ภาษาไทยเลยก็ได้นะ จะเปลี่ยนเป็นคำว่าไทย พิมพ์เป็นภาษาไทยคือทอไอไทย ทอ สระไอ ทอทหารยอยักษ์เลยก็ได้นะ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นตามเขานี่แหละ เขาเปลี่ยนเป็น THAI ใช่ไหมไทย แค่นี้เองเปลี่ยน2อันเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่แล้ว ว่าเป็นอันเนี้ยคือเป็น mod สำหรับภาษาไทยนะ แล้วเราก็มาแก้ไขตรง text ตรง text แล้วก็เปลี่ยนชื่อเลยตามที่เราต้องการนะครับ โดยธรรมดาแล้ว เขาให้ได้สูงสุดเพียงแค่ 20 นะครับ 20 เท่านั้น ปกติมันจะมาแค่ 20 ใช่ไหมชื่อ อันแรกคือชื่อของผู้ชายนะ สูงสุดมันจะอยู่ได้แค่ 20 แต่ของผมใส่มา 50 เลย แต่ไม่รู้ว่ามันขึ้นให้ทั้ง 50 หรือเปล่าด้วย ผมไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงโค้ดตัวอื่นไง เพราะจริงๆเราต้องเรียนรู้โค้ดพอสมควร ห้ามไปแก้ไขตัวอื่นนะครับ ก็แก้ไขตามนี้แหละ ก็คือเน้นตรง text text ก็คือ ตัวอักษรที่จะไปขึ้นโชว์ภายในเกมนะครับ ก็แก้ไขตาม mod ที่เรามาไม่ต้องไป Copy หรือสร้างอะไรเพิ่มเติมเหมือนของผม มันจะทำให้ดูยุ่งยากแล้วก็เขาให้ 20 แต่ผมมาใส่ซะเป็น 50 มันก็เลยอาจจะโชว์ไม่หมด จะแบ่งเป็นชื่อผู้ชาย ชื่อผู้หญิงนะครับ แล้วก็ต่อมานี่ก็คือนามสกุลของผู้ชาย นามสกุลของผู้หญิง เห็นไหมไล่ดูได้ แก้ไขได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงรายละเอียด บางส่วนที่เรา สามารถแก้ไขได้ หลักๆ แรก ๆนะครับ ที่ผมลองเล่นแล้วก็ลองปรับดู <laughs> ก่อนที่จะไปเจอคนที่เขาทำการแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็ใช้ของเขาดีกว่า เพราะว่าผมบางทีอย่างที่บอกผมอาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยมากมาย ช่วงแปลเพื่ออยากจะเล่นจริงๆเนี่ย ก็แค่แปลด้วยการ Copy ภาษาอังกฤษ เอาไปวางไว้ใน Google Translate แปลให้เป็นภาษาไทย บางทีมันก็อาจจะแปลผิดแปลถูกมาให้เรา ผมก็จะใช้ทั้งภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นนี่แหละเทียบเคียงกัน ว่า ความหมายที่ได้จริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าบางที Google Translate มันก็ค่อนข้างที่จะ แปลออกมาเพี้ยนๆนิดนึง แต่ตอนนี้ผมรู้สึกแล้วว่าการที่เราเอา mod จากคนอื่นเขาที่เขาแปลไว้ดีแล้วเนี่ยมาเล่นมันง่ายกว่า <laughs> อันนี้เพียงแค่สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะลองเปลี่ยนแปลง อันนี้ผมบอกคร่าวๆนะ ที่เหลืออยากจะไปลองทำก็ แก้ไขแล้วก็ทำกันได้เลย บอกก่อนว่าผมจะไม่มีการส่งต่อ mod ให้ เพราะว่าผมกลัวว่าอาจจะมี เรื่องของไวรัสเรื่องของอะไร ติดปนไปก็อยากจะลองทำหรืออยากจะลองศึกษาก็ลองทำดูได้นะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังมีปัญหาและก็มีคำถามก็สามารถพิมพ์ข้อความลง ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูรายละเอียดแล้วก็ เผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามแล้วก็อยากรู้อะไรก็สอบถามเข้ามาใต้คลิปเลย ถ้ามีเวลาผมก็จะทำคลิปออกมาแล้วก็ช่วยอธิบายเพื่อที่จะได้ enjoy แล้วก็สนุกกับเกมไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กินระยะเวลามาพอสมควรนะครับ คลิปสั้นๆไม่ต้องยาวมากมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆลงมาที่ช่องด้วย ดูคลิปจบแล้วบอกเราหน่อยซิว่าคุณชื่นชอบคลิปนี้มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีคำถามอะไรก็สอบถามพิมพ์เข้ามาใต้คลิปกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านดื่มน้ำให้มากๆ พักผ่อนให้เพียงพอสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย Enjoy กับเกมครับ